ไม่รอดอีกราย โน้ส อุดมเจอพิษโควิดประกาศปิดร้าน จำใจลา โน้ส อุดมได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าจำใจลาต้องประกาศปิดร้านไอเบอรี่การ์เด้นเชียงใหม่หลังเปิดให้บริการมา 13 ปีเหตุจากพิษโควิด -19 โดยข้อความดังกล่าวร่ายยาวถึงที่มาที่ไปของร้านไอเบอรี่การ์เด้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นหาที่ดิน ล้มศาลการขอแฟรนไชส์มาเปิดร้าน การตกแต่งร้านด้วยงานศิลปะหมายักษ์ตัวใหญ่ เมื่อไม่มีลูกค้าร้านไอติมก็กลายเป็นสุสานเก้าอี้ เพราะเดิม 80% ของลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนเกาหลียุโรป คนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยว 15% ที่เหลือคือคนในพื้นที่ ปิดร้านมาจะ 2 ปีแล้วกำลังจะได้กลับมาเปิด แต่ก็ต้องปิดอีก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่นโยบายของเรายังจ่ายเงินเดือนพนักงานอยู่ เพราะถ้าไม่มีร้านก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปสมัครงานที่ไหนเหมือนกัน ทุกร้านมีแต่เอาคนออกไม่มีรับเพิ่ม จะ 2 ปีที่เราลากถูลู่ถูกกลางกันมา จนสายป่านมันตึงเปี้ย ถ้าอยากรู้มันตึงแค่ไหนให้ไปดูคลิปใน TikTok ที่ตามหาสายป่านก็แล้วกัน สายป่านไม่เหลือแล้ว สายป่านอยู่ไหนไม่ไหวแล้ว มันขาดผึ่งไปต่อไม่ไหวจริงๆ พยายามสอดใส่มุกให้ดูไม่หม่นเกินไป แต่นาทีนี้ก็ได้แค่นี้จริงๆครับ ไม่ว่าท่านจะเคยมากินไอติมมาถ่ายรูปเล่นมาซื้อของที่ระลึก แวะมานอนเปลพักให้หายเหนื่อย มาใช้สุขาก่อนที่จะออกเดินทางไปยังสถานที่อื่น เรายินดียิ่งที่เคยได้รับใช้ท่านไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่ง วันนี้ร้านไอเบอรี่การ์เด้นเชียงใหม่จำเป็นต้องปิดตู้ปิดเตา เก็บกระเป๋าและแยกย้ายไปตามทาง คงเหลือไว้เพียงความทรงจำดีๆ ที่เรามีต่อกัน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เคยให้การสนับสนุนร้านของเราจำใจลา